สวัสดีครับพบกับลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ นี่แหละครับ ความเปลี่ยนแปลง ว่าของวันนี้นะครับ เราได้ เห็นสิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ ได้เห็นใจพวกมนุษย์อุตรินะครับ พวกจิตใจแคบนะครับ มันกลั่นแกล้งเราทุกวิถีทางนะครับ ไอ้พวกอยู่สุขไม่เป็นนะครับ มันต้องหาวิธีมาแกล้งเราเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ ไอ้พวกจังไรเนี่ยครับ เราค้าขายของเราอยู่เราดีๆเราทำของเราอยู่ดีๆก็ มันจะกลั่นแกล้งเราได้ทุกวี่ทุกวัน ครับ ลุงกำลังด่าคนอยู่อย่ามาบอก นี่นะครับ นี่นะครับ วิถีของเรานะครับ เราอยู่กัน ของพวกเรามาตั้งนมนานแล้วนะครับ ไม่เห็นมีใครมาวงมาว่าอะไรนะครับ พอมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็ทำให้เราเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับ คนเรามันไม่อยู่กันเฉยๆนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราอยู่กันแบบของเราอย่างมีความสุขนะครับ ที่ไอ้พวกหาเหวนี่เขามา ทำให้พวกเราวุ่นวายกันนะครับ นี่นะครับ พี่น้องนะครับ ดูเอานะครับ นี่นะครับ ปรากฏการณ์นี้มันได้เห็นใจคนนะครับ ว่าจิตใจคนมัน มันใจดำขนาดไหน ไม่น่าเชื่อนะครับ ลุงไม่อยากจะพูดอะไรมากมายหรอกครับ ก็มันมันเหลืออดนะครับ มันเหลืออดเหลือเกิน
มามากินข้าว เอฟ ซี กินข้าวน้ำปลามา
เย็นดีเนาะ อยู่ใกล้ต้นมะยมเนาะ
เย็นเนี่ยอืม
ดีเลย
เย็นมันนี่มันลมมาพัดมาในนี้ เหมือนแมนพอดี
นี่นะครับ อีกหน่อยฝั่งนู้นนะครับ ก็คงจะได้เอาออกเหมือนกันนะครับ
มื้อเช้า ไปขายทั้งเรือมา
ลุง ลุงนะ ลุงขึ้นมานะลุงนะเจ็บปวดมากเลยนะครับ ภาพที่เราเคยเห็นคุ้นเคยกันนะมันหายไปแล้วนะครับ ความรักความสามัคคีของเราดูดี แต่โชคดี เราต้องมี ความผูกพันใจของเรายูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ว่าวว่าวโดนไปก็นี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวลุงมดลองให้ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ